ดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ครับ ผมจะเอาโกโก้มาปลูกเพิ่มนะครับ คือต้นโกโก้ของเขาก็คือ ผมได้มานี่ก็ ประมาณ สี่สิบ ต้นนะครับ แล้วก็พร้อมด้วย ดินผสมนะครับ แกบผสมนะครับ เตรียมมาใส่ก้นหลุมเขานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมคงจะมาใส่ปุ๋ยเตื้อนะครับล้อข้างเขา ลงขุมลงหลุมแล้วก็ติดก่อนถึงจะใส่ปุ๋ย ตอนนี้ก็คือว่าเป็นดินผสม สาเหตุที่ผมต้องใส่ดินผสมเพราะว่า นี่ครับ ต้นกล้านี่ เดี๋ยวสักกำนี่หากคดๆนี่ครับต้องตัดขวางนะครับ ตัดทิ้งนะครับเขาเบานะครับ เหมือนเขาปลูกพวกเอ่อต้นไม้เกี่ยวกับ ทุเรียนก็เหมือนกันครับ หากที่คดๆนี่เราเบาเขาตัดทิ้งเลย สาเหตุที่ผม เอาปุ๋ยเออปัจจุปุ๋ยหน่อยดินดินผสมนะครับ ลองก้นหลุมเพราะว่านี่ครับ พอสมัยใหม่นี่ต้นกล้านะครับ นี่ต้นกล้าประมาณ ประมาณห้าสิบเซนครับนี่ครับ ประมาณห้าสิบเซนต้นกล้าสมัยใหม่เนี่ยเขาจะบ่มีดินครับท่านผู้ชม เนี่ยมันจะเป็นพวก แทบจะบ่มีดินนะครับ มันจะเป็นพวก กุยมะเป้าครับ กุยมะเป้านะครับ เวลาเขาเอาลงดินไปแล้วนะครับ เขาบอกคุ้นเคยกับดินครับ เสร็จแล้ว เวลาลงดินบ่เกินสิบวันนะครับปวกจะขึ้นมากินพวก กุยเป้านะครับ เนี่ยคือข้อเสียของการใจกุยเป้า แต่ข้อดีของเขาใจกุยเป้า เพราะว่าเวลา เวลา อ่าคนผลิตต้นกล้าเปิ่นเอามาขาย มันเบาครับง่ายยกง่ายครับเนี่ยครับมันเบาครับ แต่ถ้าเป็นดินเนี่ยน้ำหนักเยอะนะครับหนึ่งโดนน้ำเนี่ยน้ำหนักหลายครับ คือข้อดีของเขาครับ คือบรรทุกมาใส่รถยนต์มาเนี่ยน้ำหนักรถยนต์มันจะเบานะครับ แต่ข้อเสียว่าเวลาเขามาปลูกลงดินปุ๊บปลวกมันจะกินครับ นี่ครับ ผมงวดก่อนผมโดนไปหลายนะครับโดนไปหลายต้นปลวกกินนะครับ ผมก็ต้องหาซื้อเอามาซ่อมใหม่นะครับ มาลงซ่อมปลูกใหม่ครับ การป้องกันบ่ให้ปลวกกินเนี่ยจะได้ครับท่านผู้ชม มันมีครับ มันมีนี่ครับ มันมี นี่ครับ อันนี้มันเป็นผงนะครับ เป็นผงคล้ายๆน้ำตาลนะครับ อันนี้นะ สมัยก่อนเขาห้องฟูลาดานนะครับ แต่สมัยนี้เขาบอกห้องนะครับ เขาว่า เคมีสำหรับใส่ปวกนะครับ มันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดคล้ายน้ำตาลนะครับ เป็นคล้ายเม็ดเป็นสีน้ำตาลนะครับตรงไหนก็เป็นคล้ายสีม่วงครับ นี่ครับ ชื่อมันก็ แท็บ บี ซี จี นะครับ ถ้าจะอู้ง่ายๆก็คือ สาร ใส่ปวกลง ล้องก้นหลุมสำหรับปลูก พืช ยืนต้นอ่านะครับถ้าถ้าจะไปซื้อนะครับ นะครับมันเป็นผงนะครับมันมันจะเป็นน้ำนะครับมัน ค่ายน้ำตาลก็เอาโรยลงดินนะครับ อ่าลักษณะนี้ก็ ใจประมาณครึ่งจ้อนโต๊ะนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชม ช้อนโต๊ะนะครับ เออช้อนแกงนะครับช้อนแกงโทษที ช้อนแกงครับช้อนแกงช้อนโต๊ะมันมันตื้นนะครับ เอาเป็นว่าจ้อนแกงนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาจ้อนมาก่อน <laughs> เอาเดี๋ยวเขาจะไปเริ่มต้นกันเลยครับนี่เขาอธิบายกันเรียบร้อยแล้วว่าการปลูกมันเป็นจะได้นะครับเดี๋ยวเขาจะไปพอกันที่ปลูกจริงๆว่ามันเป็นจะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อคลิปให้นะครับท่านผู้ชม มาพอกันเลยนะครับท่านผู้ชม มาต่อคลิปกันครับเพราะว่า ผมจะขุดหลุมเขาแล้วนะครับ ผมก็จะเลี้ยงแถวประมาณ ปกติเขาประมาณสองเมตรนะครับ แต่ผมเลี้ยงแถวนี่ผมใจสองเมตรสองเมตรกึ่งนะครับท่านผู้ชม ทำพอกันเลยครับ ผมจะใจ เสียมคุดครับ นี่ครับประมาณสองเมตรกึ่งนะครับ หนึ่ง สอง นี่ก็อีกห้าสิบเซนนะครับนี่ครับ ผมเลี้ยงแถวสองเมตรกึ่งนะครับนี่ผมก็ปลูกปื้นต้นยางพารานี่แหละครับ ด้านปุ้นก็เป็นต้นเก่านะครับต้นที่ผมปลูกมาห้าเดือนแล้วครับเมื่อเดือนธัน ที่หนึ่งธันวาครับวันนี้ก็เดือนพฤษภานะครับ วันนี้ผมโชคดีนะครับได้ต้นกามา ความยาวของเขาก็นี่ครับ หนึ่ง ห้าสิบเซนนะครับประมาณหกสิบเซนครับ เอามาพอกันเลยครับว่าผมอยากจะได้ครับ อ่า หญ้าแห้งแถวนี้บ่ต้องบ่บ่ต้องบ่บ่ต้องถางเขานะครับ ไว้เขาคุมดินครับ ผมก็จะขุดลึกไปประมาณสามสิบเซนนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็จะใส่ด้วยพวก แกบดำครับ เนี่ยแกบดำนะครับ ที่เขาผสมแล้วนะครับ นี่ครับนี่ทั้งแกบดำทั้งไม่แกบขาวนะครับ แต่เนื้อดินคงจะบ่มีครับพอสังเกตว่านี้บ่มีครับ ซื้อมากับประมาณ หกถุงร้อยนะครับ อันนี้วัดพอครับวัดตัวไหน อ๋อพอแล้วครับ ต่อไปก็ ตัดครับ อ่า นี่ครับ ตัดเอาหักแก้วออกครับ ใส่ลงไปเลยครับ อ้าว โอ้โหท่านผู้ชม ผมลืมใส่เออ นี่ครับ ที่อัน ข้าวปวกครับ ผมทอดครับผมทอดก่อนครับ อ้าวเอาออกก่อนครับ <laughs> เอา เอายาข้าวปวกใส่ครับ ครึ่งช้อนครับโรยๆลงไปเลยครับ พอ เอาใส่ลงไปใหม่ <laughs> ขอสุมานะครับ <laughs> อุหนักอุไหลจังลืมครับ <laughs> อ่าที่ก็เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเขาก็คงจะหาไม้มาปักนะครับ นี่ครับ กิ่งไม้ยางพารานี่แหละครับ มาเสียบไว้ครับ อ้าว เป็นอันว่าผมก็เสร็จพิธีการไปเรียบร้อยครับ ผมออกมาในสี่สิบต้นเนี่ยผมคงจะทำต่อไปให้จนเสร็จนะครับ วันนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอ อำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามผมตัวเนอร์ครับสำหรับปลูกโกโก้ต้นน้อยนะครับ บ๊ายบาย <laughs>